คือบวกเลข
มีหลงไหมอ่ะดู
ทำให้บวกเลขเก่ง แล้วว่าสังเกตว่าใครเอาสเปโตไป ใครเอาแจ็คไป
อืมโอเค
ฝึกความจำ
อ่า
อ่ะได้ละอ่ะของคุณลุง
ใครเอาอะไรไป
อันนี้เนี่ยไพ่เนี่ยที่เราทำไมถึงว่าถามว่าเอ๊ะถามเรื่องสุขภาพถามเรื่องการงาน
เรื่องความรัก
ถึงเรื่องความรักเรื่องอะไรเราต้องมันมันถึงจะ
สามอย่าง
ลุงถามใครเอาแจ็คไปเหรอ
โฟกัสไป แล้วมัน มันอ่ามัน
ลุงต้องถามพระอาจารย์สิ
มัน มัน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 จะถึงอ่าเราจะโฟกัสอะไรไปถูกเพราะว่าถ้าไม่ไม่มีไม่มีคำถามไม่มีอะไรมันจะเหมือนกับการเป็นเดาๆไปดูๆไปหรือว่าอะไรไปทำนองนี้มันเข้าใจไหมอ่า
ใช่
ถ้าเราถ้าเราเอารหัสชีวิตเนี่ยอ่า
อ๋อแจ็คเหรอแจ็คมาเรียนที่วสส
พับพับ
แจ็คเหรอคะถามหาแจ็คเหรอ
ถ้าเราเอารหัสชีวิตเนี่ย อ่า
แจ็คมาเรียนที่วสส
อ่า ถ้าเราเอารหัสชีวิตเนี่ยเข้าใจไหม
มันถามว่า เขาพูดถึงเรื่องห้องเขาเรื่องพก
มาเป็นเหมือนเปรียบเหมือนหมอดูเนี่ยราคาราคาของเราเนี่ยจะอัพไม่สูง
โทรศัพท์
ราคาน่าจะสักสองร้อยสามร้อยอะไรเนี่ยแต่ถ้าเราเอารหัสชีวิตเนี่ยมาเป็นเป็นแบบเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาเป็นที่แบบว่าแก้ปัญหาชีวิตคนเนี่ยเหมือนกับหมอจิตวิทยาหมออะไรพวกเนี่ยอ่าเราจะอัปเดตชั่วโมงละสามพันอ่าห้าพันหมื่นมีคนจ่ายเลยอ่านี่แหละมันมันต่างกันตรงนี้ราคาเนี่ย โอเคอ่ะอันนี้ถามปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหมเมื่อกี้ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม โอเคสุขภาพ เก็บเปิดทางนี้นะอ่าทางว่าเปิดความเปิดหงายดิ
เปิดเปิดง่ายครับ
เมื่อกี้ไง เมื่อกี้ไงแล้วเปิดความลองเปิดความ
เปิดหงายเหมือนเดิมนะ อ่า
เออ
อ่า
มันง่ายละ
อ่าเนี่ย สุขภาพตอนนี้ก็ถือว่าถ้าออกแดงๆปีเนี่ยเนี่ยร่างกายเลยเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองเราดูว่าสุขภาพ คุณคุณลุงนี่อาจารย์ประสิทธิ์นี่เป็นไงบ้างถ้าดูตอนนี้นะดู
ดี
นะ
ดี
ใช่สุขภาพเขาดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาเขาก็อยากจะรู้เฉยๆแบบสมมติว่า
ดีหน้าตาสดใส ดูแลตัวเองดี
วันก่อนนะคุณแอนนี่แกไปไหนไป check up พอดีหมอนัดว่าวันนี้วันนี้ต้องไป check up ถึงเวลาแล้วก็ check up อันนี้ก็เหมือนกันบางคนเนี่ยสุขภาพเราก็ดูแล้วเขาแข็งแรงดีเปิดมาปุ๊บเนี่ยแข็งดีแข็งแรงดีสุขภาพไม่มีปัญหาแต่เราก็จะดูต่อไปว่า อ่ามันเป็นยังไงบ้างนะอ่า มันมีบกพร่องเนี่ยมันไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยตรวจเช็ค คนสุขภาพแข็งแรงดีๆนะไม่มีอะไรนะพอไปตรวจเช็คเจอนั่นอ้าว
มะเร็ง
เจอนี่เจอโน่นเจอนั่นมันก็จะขยายวงไปอ่าเนี่ยบางทีเราต้องเตรียมตัวระวังไว้อันนี้เป็นอดีตเราดูอดีตก่อน
อืม อืม
เห็นไหมอ่าของคุณลุงนี่อ่ะเลขห้าสุขภาพอะไร ต้องระวังเรื่องอะไร
หัวใจ หัวใจ
หัวใจอ่าเนี่ย
อืม
เราต้องดูอดีตชุดหนึ่งแล้วก็ค่อยดูปัจจุบัน
เส้นเลือดตีบเส้นเลือดอุดตัน ใช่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 เส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอะไรบางทีเราก็ต้องถามเขาว่าพวกกรรมพันธุ์เนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายใครเขาไปเนี่ยเขาไปโรคอะไรเขาบอกอ๋อโรคหัวใจเออแสดงว่าเราต้องระวังละว่าถ้าพ่อเรามีหัวใจมีความดันมีอะไรปุ๊บเราต่อไปในอนาคตเราต้องระวังเรื่องความดันต้องควบคุมต้องอันนี้
อืม อืม
ซีดี
อ่าเข้าใจเข้าใจไหมมีไหม
ผมอดีตนี้เป็นโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะใช่ไหม
ยังไม่หายแต่พ่ออันนี้ก็เป็นหัวใจแป๊บเดียวตายเลย
อ่า เออเนี่ย ไหมอ่านี่มันมันเป็นอดีตเนี่ยโรคกรรมพันธุ์เนี่ยอ่าแต่ตอนนี้เป็นกระเพาะนะแต่ไม่แน่นะเครียดไปเครียดไปอ่าเราต้องระวังนะเราไปดูต่อนะโอเคไหม
อืม อืม <coughs>
เลขห้านี่
ห้าอีกแล้ว
ยังไงอาจจะมาฟันธงเลยเห็นไหมที่ว่าเป็น เนี่ยมันมีของเก่าอยู่ข้างในอยู่มีเหมือนกันโรคกรรมพันธุ์โรคที่แบบว่ามรดกตกทอดที่มรดกตกทอดที่อะไรนะครับว่าคล้ายๆว่ามันเป็น
หัวใจนะ
ดี เอ็น เอ อ่ะเบาหวานความดัน
แล้ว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  แล้วขีดอันนี้
ขีดนี่ก็อยู่ที่เราสิ
อยู่ที่ผม
มันมีอยู่แต่
ถ้าขีดอันนี้
ใช่ อันนี้อยู่ที่อันนี้อยู่ข้างบนก็คิดว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ไงอ่ามันอยู่ข้างบนเนี่ยพ่อปู่ย่าตายายมันมีปัญหาหัวใจเป็นเส้นเลือดระบบระบายเลือดก็อันเนี้ยไอเราเนี่ยมันยังไม่แสดงออกมาตอนเนี้ยเพราะโรคหัวใจเราเนี่ย
นี้จบ อ๋อ อืม
มันยังมันยังอยู่ยังโอเคอยู่ถือว่ามันยังไม่ไม่แสดงออกมาแต่แต่ต้องให้ระวังเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์อ่าเข้าใจไหมสังเกตเวลา
ต้อง ต้องระวังแล้วนะ อืม
เวลาเราไปตรวจสอบตรวจเอ่อไปตรวจโรคตรวจอะไรปุ๊บเขาก็จะถามใช่ไหมอ่าคุณพ่อเป็นไงมีอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรประวัติเอ่ออันนี้อ่าอ๋อมีปุ๊บพอสแกนมาตรวจเลือดมาอ้าวอันนี้ก็มีต้องระวังความดันต้องคล้ายๆกันคือว่าอ่าอ่าเรื่องสุขภาพนะ
อืม อืม
ปอเปี๊ยะใครปอเปี๊ยะที่ที่ซักเหรอ
อ่า ไหม อ่าเนี่ยต้องอ่าอันนี้สองสองสี่เนี่ยก็ต้องต้องดูแลต้องสุขภาพต้องออกกำลังกายเป็นระยะหรือว่าต้องอ่า active ต้องอะไรเนี่ยอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรสองสองสี่เนี่ยบางทีก็อย่าไปรับภาระอย่าไปทำงานหนักหรืออะไรเนี่ย เลขเจ็ดเห็นไหมอีกอันหนึ่งโรคระวังขี้หลงขี้ลืม
ห้านี่คือโรคหัวใจเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยว
จำได้ไหมขี้หลงขี้ลืมนี่คือว่าเรื่องของเขาใช่ไหมหนึ่งหกเจ็ดเห็นไหม
จะ เขียนเพิ่มเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ละเอียดหรอกค่ะ
หนึ่งหกเจ็ดนี่มันอ่าคุณ
มันจะรู้ตรงไหนเนี่ยโรคอะไร
คุณประจารย์ประสิทธิ์เห็นไหมหนึ่งหกเจ็ดเห็นไหม
สมมติโรคไตโรค
อ๋อ
อ่ามีไหมหนึ่ง
ตับโรคอะไร
มันอยู่ในหนังสือ
หกเจ็ดใช่ไหม
มันอยู่ในหนังสือที่ที่เราเรียนนะคะ
โน่นตรงกลางโน่นน่ะ หนึ่งหกเจ็ดอ่ะเห็นไหม
เลขห้า
อ๋ออยู่ใน
รหัส
เป็นโรคอะไร
เล่มนั้น
ชีวิตอ่ะ
เลขสี่เลขหนึ่งเป็น
อ๋อ
ของ
หนึ่งเก้า
โรคอะไร
ผมสองสามนะ
ห้า
อ๋ออยู่เล่มนู้น
นะใช่สอง
ผมรหัสชีวิต
ใช่ใช่ค่ะ
สามใบตั้งใบกลางคนสิหนึ่ง
สองสาม
แล้ว
เก้าห้า
อ่า
แล้ว
ศูนย์
แจ็ค
อ่าแล้วก็บวกกับบวกบวกกับหนึ่งไง
แจ็คนี่คืออะไรนะ
แจ็ค
อืม
อ่าหนึ่งเก้าหกเจ็ดเนี่ยต้องระวังอีกความจำ
แจ็คนี่เหรอของเขา
ความจำ
เพราะว่าเรียนเยอะรู้เยอะแต่จำไม่ได้สักอย่างเลย
ไอ้ตรงกลาง
เออสไลด์ดู
เอ่ออัลไซเมอร์ใช่แต่แต่บางทีอาจจะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ เห็นไหม
มันนี่
อ่า
แจ็คมัน
คืออะไร
ต่อไปในอนาคตข้างหน้าหรือว่าอะไรโอ้
เราต้องดูว่ามันเป็นดอกอะไร
ลืมโน่นลืมนี่ลืมเนี่ยลืม
ดอกข้าวหลามตัด
ไปบ้านแล้วเอ้ากลับบ้านไม่ถูกเออ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
เนี่ยก็อัลไซเมอร์นะบางทีเริ่มมีเลยไหมความจำมีไหม
ไม่ไม่ใช่สุขภาพดีนะ ที่อาจารย์บอกสุขภาพ
ใช่ครับ
เออความจำเนี่ยมันเออเนี่ยโอเคอ่ะ
ดี
แจ็คสุขภาพดี
ต่อไปอึ๊บเลขสิบเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวหนูมา
อ่าต้องปรับความคิดนิดหน่อยนะอย่าไป
มานี่เลยค่ะพี่
อันนี้เยอะไปเนี่ย
นั่งข้างๆ
อึ๊บเห็นไหม
แจ็ค
อ่าสุข
อาจารย์เมื่อกี้นี่อะไรนะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพตัวแจ็คอะค่ะพี่เขา งงที่แบบว่า
แจ็คนี่คืออะไรนะตรงกลางที่เปิดไว้นะ
แจ็คอะแจ็คนี่
แจ็คข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัด
เนี่ย
สุขภาพนี่หนึ่งหนึ่งสองไงเพราะว่ามันเป็น
อ๋อพี่ก็เปลี่ยน
ดูสุขภาพ
เพราะว่านี่มันงานค่ะการงานอัน
เขาถามเรื่องสุขภาพ
อ่า
นี้สุขภาพ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่ใช่
เราก็เป็นสุขภาพ
สุขภาพ
ใช่ใช่
แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ก็คือ
อ่าอันนี้ก็เหมือนกัน
สุขภาพแทน
เค สิบสามนี่ก็คือว่า
หนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าดีแล้ว
องค์รวมๆเนี่ยสุขภาพณตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะอ่าก็ไม่มีอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งสอง มันว่าต้องว่าเขาถามถึงอะไรถ้าถามถึงเรื่อง
อ่าเคสิบสาม นี่ก็คือว่า
สุขภาพ
เงิน
ดีอยู่ดีอยู่นะ
ก็ถามสุขภาพ
อ่าใช่ค่ะอันนี้เขาถามถึงสุขภาพ
อ่าเลขสี่เห็นไหม ออกมาแล้วที่เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะเขาจะมีปัญหาโรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่านะเครียดลงกระเพาะหรือเลขสี่นะเกี่ยวกับพวกลำทรงลำไส้ระบบขับถ่ายอะไรแบบนี้
หกศูนย์
เห็นไหม
เต็มเลยค่ะ
ที่ได้ที่ไหนได้เอาไปมาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราเองหมดเลยอ่าตัวเราเรากินอาหารเราควบคุมอาหารเรา
ที่ตัวเราอีกอ่ะ
ที่ตักเริ่มได้อันสุดท้าย
ดูแลเราไม่เครียดไม่อะไรปุ๊บอ่าก็โอเคละ
เริ่มได้ไพ่กับวิญญาณนก
เห็นไหมทุกสิ่งอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวเราหมดเลยไหม
รับดูแต่วิญญาณนก
อืม
อ่าข้างบนเ
กับไพ่
ไพ่ก็ยัง
ขา ก็ว่าต้องออกกำลังกายต้องให้แข็งแข็งแล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าเป็นเลขหนึ่งเนี่ยต้องระวังเรื่องกระดูกกระดูกพรุนกระดูกเปราะกระดูกบางกระดูกทับเส้น
ยัง ยังไปได้เดี๋ยวนั่งไปดูอยู่ค่ะ
นี่คุณหมอนี่
อ่าปวดหลังปวดเอวหรือว่าอะไรนะเราต้องระวังเรื่องเข่าอะไรเนี่ยก็ได้
แม่นไพ่แม่นมาก อืม
อ่าเลขหนึ่งเห็นไหม
คุณหมอแม่นมากเลยค่ะ
อ่าเสร็จแล้วฮะ
แม่นมากเลยค่ะ
อะไรแม่นมากไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
แม่น แม่นนะเพราะอายุขนาดนี้มันก็
อื
ประมาณนี้
ประมาณนี้เลยนะทั้งความจำทั้ง
ม
ใช่เข่า
เข่าทั้งอะไรไปหมดเลยนะ
ไพ่ใช่ค่ะ
กระดูก
อ่าเนี่ยมันไม่ต้องหลับตาก็พูดได้แล้ว <laughs> เนี่ยเห็นไหม
ถูกค่ะ ไม่ใช่
เลขหนึ่งเห็นไหมอ่าต้องระวังข้อทงข้อเท้ากระดูกอะไรต้องระวัง
มาตามไพ่ ไม่ออกมาตามไพ่
สุดท้ายสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมยังเกือบจะสุดท้ายแล้วอันนี้บางทีตอนนี้ก็ยังไม่รู้ไม่เห็นมีเป็นโรคอะไรอ่าเขาก็สุขภาพเขายังโอเคอยู่นะไม่รู้จะเป็นอะไรยังไม่อยากได้สักโรคอยู่อ่าเข่าก็ดีอะไรก็ดีนะแต่ต้องอันนี้เป็นอดีต
อืม
เปิดอีกทีหนึ่งอ่ามาละส่วนมากเห็นไหมเจ็ดกับเจ็ดเนี่ยเป็นโรคอะไรโรคอะไรที่หลงที่ลืมเนี่ยเริ่ม
เราของ ที่ลงที่ลืม
หลงไปเลย
มาละอ่าเริ่มเริ่มมาละ
ก็เที่ยงหน่อยก็ได้
บางทีเอา ต้องจดไว้ด้วยจะทำอะไรต้องจดไว้จะได้จำ
ฉันไม่เห็นว่าเขาไม่เห็นว่าอะไรฉันว่าไม่มีคนต่อหรอก
อืม
ขนาดจุดเป็นเล่มแล้วพระอาจารย์
อืม
อ่าเสร็จแล้วเห็นไหม
ยังจะเอา
อ่าเก้ามาละเก้ามาละ
ใช่จริง
ไปคุยกับเขาบอกว่าวันนี้มีคนมานอน
เห็นไหมเก้ามาละ เก้าคือเลขอะไร
เขาบอกว่าเที่ยงออก
ค้างต่อ
สุขภาพ
เขาบอกเราให้เที่ยงออก
นะ เก้าคืออะไรเนี่ยเขามีหนึ่ง
ๆอืม
บอกให้เที่ยงครึ่ง
หนึ่ง อ่าหนึ่ง
ลุงประสิทธิ์
หนึ่งแปดเก้าด้วยเห็นไหมเก้าเห็นไหม
เดี๋ยวนะลุงประสิทธิ์
โน่นในหนึ่งเก้านั่นนะอันที่สองอ่ะ
อ๋อลุงประสิทธิ์
หนึ่งแปดเก้า
เออที่ประสิทธิ์
สองศูนย์สองกับสองหนึ่ง
นะจะมาจำได้
มีหน้าไหนวะ
เก้าเอ้ยไม่ใช่ สองหนึ่งสาม สองหนึ่งสาม
หนึ่งแปดเก้าก็มีนะเห็นไหมหนึ่งหกเจ็ดก็มีเห็นไหม
หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้าใช่ค่ะใช่
หนึ่งหกเจ็ดใช่ไหม
หนึ่งหกเจ็ด
อ่าหนึ่งห้าหกไหมสุขภาพเนี่ยรวมๆเมื่อกี้เรื่องความจงความจำอีกเสร็จงานก็คือว่าระบบสมองอ่ะเนี่ยพวกสตรงสโต๊กเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบเห็นไหมมันจะมาเชื่อมโยงกับเลขห้าพอดีเห็นไหมเชื่อมโยงกับเลขห้าคือว่าเพราะว่ามันถ้าระบบหัวใจไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ยเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันป๊อกป๊อกสตรงสโต๊กอะไรอันนี้ก็เติมถึงว่าถ้าดูดูแลโรคเนี่ยถ้าเขาถามเรื่องสุขภาพปัญหาใหญ่ๆคือว่าเป็นโรคอะไรนะการหนึ่งก็โรคคิดฟุ้งซ่าน
โรค
โรคคิดฟุ้งซ่านคือว่าบางทีไม่มีอะไรนะสุขภาพเขาแข็งแรงแต่เดี๋ยวคนนั้นมาต้องเป็นนี่เป็นนั่นเป็นนั่นเขาคิดไปเองโรคที่ว่าคนแก่คนชราไหมพอแก่ปุ๊บไม่มีอะไรจะคิดอ่ะก็
ค่ะ
อะไรนะมโนไปเองเฮ้ยเพื่อนฉันเป็นอันนั้นเพื่อนฉันเป็นอันนี้เฮ้ยฉันจะเป็นไหมเออเนี่ยมันคิดไปเองคิดไปคิดมา
เอ๊ะแล้วฉันจะเป็นไหม
เป็นเป็นเป็นความคิดว่าอะไรครับว่าดึงดูดมาเองอ่า
อืม
มีมีมีลูกศิษย์อาตมาที่อินโดนีเซียนะอ่าอะไรนะเขาเขาศึกไปเปิดดูข่าวโอ้อันนั้นเพื่อนคนนั้นสโต๊กเฮ้ยข่าวอันนี้ก็สโต๊กอันนั้นก็เส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกสุดท้าย
ตัวเองก็เป็น
อ่าเดินลงเอ่ออะไรนะเดินลงป้ายรถเมล์ปุ๊บเอ้าก้าวขาไม่ได้ละยืนอยู่ตรงนั้นละเขาตกใจเอ้ยเอ้ยมาเรื่อยๆไม่มาอันไหนได้เส้นเลือดอุดตันแตกแล้วอะไรนะอุดตันเลยว่าขยับขาไม่ได้เลยครึ่งซีกไปเลยหลังจากนั้นมาเนี่ยบางทีมันทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันคือว่าเราไปดึงดูดมาถ้าเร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 ียนเรื่องจิตกับเรื่องอะไรเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราต้องพยายามอย่าไปดึงดูดโรคภัยไข้เจ็บเลยมาว่าเราเราพูดกับตัวเองสมองของตัวเองสั่งงานตัวเองว่าฉันเนี่ยสุขภาพแข็งแรงตลอดเลยฉันอายุห้าสิบเก้าสิบแปดสิบร้อยสองร้อยเราว่าไปแล้วฉัน
อืม ไม่ ไม่เป็นอะไร เออ
ฉันไม่เข้าโรงพยาบาลเลยฉันโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่เป็นที่ฉันไปเลยฉันแข็งแรงเลยแค่จิตเราสั่งงี้ปั๊บเนี่ยอวัยวะภายในของเราเนี่ยมันก็จะแข็งแรงแต่ถ้าเราดูแต่ข่าวแล้วคนนี้เจ็บคนนี้ป่วยคนนี้เป็นอย่างมันก็จะป่วยจะเจ็บอะไรตรงนั้นเนี่ย
แข็งแรงฉันแข็งแรง อืม จิตใต้สำนึกมันก็ จะกำกับ
โอเคต่อไปเรามาดูปัจจุบันละ ปัจจุบันอึ๊บเนี่ย เมื่อกี้เห็นไหมอันนี้เจออะไรนะสิบเอ็ดอันนี้สองสองสี่โอ้โห มันปัจจุบันอ่าก็แข็งแรงอยู่ ใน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 ตัวเราเรารู้สึกว่าเราก็ยังแข็งแรงดีอยู่ใช่ไหม
ครับ
สุขภาพยังดีอยู่ไม่มีอะไรไหมอ่า เห็นไหมเลขสามเห็นไหมอ่าต้องต้องพูดร้องเพลงคาราโอเกะต้องยิ้มเยอะๆหัวเราะเยอะๆเพราะว่าอันนี้เลขเนี่ยมันสองสองสี่ใช่ไหม
อืม
ร้องเพลง
อ่าสองสองสี่มันอาจจะเป็นเลขสี่ตัวนี้ก็ได้นะสองสองสี่หรือว่าต้องหัวเราะต้อง active ต้องอะไรนะยิ้มต้องหัวเราะต้องให้แบบว่า
ร่าเริงแจ่มใส
อ่าอะไรนะกระเพาะมันได้ยิ้มหน่อยหรือว่าอะไรเนี่ยต้องหรือว่าร้องเพลงเราหรือต้องร่าเริงแจ่มใสอ่าสังเกตไหมโรคทุกโรคเนี่ยเกิดมาจากอะไรนะ ความเลยนะ
ความเครียด
เครียด
เครียด
ความเครียด
เครียด
คนที่เครียดเครียดปุ๊บเนี่ยสารพัดโรคก็จะเข้ามาความดันเบาหวานอะไรโรคจะเข้ามาแทรกซ้อนแต่ถ้าเราไม่เครียดเนี่ย
เล่มนี้ทำไมมีแค่เลขสิบถึง
ร้องคาราโอเกะยิ้มได้ทั้งวันหัวเราะได้ทั้งวันปุ๊บคนเนี่ยไปตรวจดูเลย
สิบถึง หนึ่งแล้วหนึ่งถึง หนึ่งถึงเก้าหายไปไหน
ไม่มีโรคอะไรเลยมาลงมะเร็งก็หนีหายหมดเลยอะไรเนี่ย
หนึ่งถึงเก้าก็คือตามที่เราเรียนเลยค่ะพี่
จะมี
เหรอ
ใช่
นะ
เอ่อคุณลุงอยู่ที่ไอ้ยคุณพี่
เห็นไหม
มันแต่ละไม่เหมือนกัน
อยู่ที่ไหน
เนี่ย
มันมีโบแดงโบดำ
เชียงใหม่นี่แหละ
เชียงใหม่หา
ไม่เหมือน
เห็นไหม
ไปหาอะไรที่ร้องเพลงคาราโอเกะหนู
ใช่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 ค่ะ
เออ
แต่ว่าหนึ่งถึงสิบเนี่ย
อ๋อ ก็ใน
เอ้ยหนึ่งถึง
ทำให้มัน
ยูทูบ
เก้า
ละเอียดกว่านี้หน่อย
นี่แหละ
ร้องเองอะไรมันมัน
ได้ร้องคือ
อา
ไปสังสรรค์แล้วมันก็จะมีความสุขแบบ
ใช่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 มันจะมีรอยยิ้มมีอะไรไหมมันเราต้องออกไปแบบว่า relax relax อ่ะอ่า
หนูก็ว่าหนูอยากทำอยู่นะหนู อยากทำของหนู
เดี๋ยวผมมาช่วยทำเนี่ยถ้ามานั่ง
เพราะว่าอีกอันหนึ่งว่า
เริ่ม
สัมภาษณ์อาจารย์
สามเนี่ยต้องหา
ก็อยู่
สามวัน
เพื่อนคุย
อืม
คนแก่คนเฒ่าเนี่ยเสียอย่างหนึ่งคือว่า
เพราะเราอยากรู้อะไรเราก็ใส่เข้าไป
ไม่มีใครคุยด้วย
ไม่ใช่
อย่า
บางที
อืม
ไม่ใช่เรา
ทำอย่าทำเหมือนหนู
เพื่อน
ทำให้
นะคะคุย
อ่ะ
เป็นระบบไง
กับกำแพงบ้าน
อ่า
ผมพวกนัก
มีคนคุย
บางที
วิชาการ
ด้วยเยอะ
เขาทำ
เออเนี่ยมัน
ตามบ้าน
ทำกันเยอะ
ต้องหาคนคุยได้คุยไลน์คุยอะไรวันหนึ่งอันนี้ปุ๊บ
เนี่ยได้ตังค์
แต่ไม่มีใครทำระบบ
เนี่ยสังเกตไหมบางทีเนี่ย
มันไม่ใช่ไม่มีทำ
คนแก่คนเฒ่าอ่ะสมัยเห็นเล่นไลน์เป็นปุ๊บส่งไลน์ไปให้ทุกเช้าทุกเช้า
คือพอมันทำพอมันทำแล้วราคามัน คนก็ไม่ซื้อ
มันก็ยังดีอยู่นะเออว่าว่าเฮ้ยยังตอบมาอยู่
มัน โดนคน
ไม่ใช่ขึ้นอยู่อาจารย์
อยู่ๆวันนี้ไม่ส่งไลน์มาเฮ้ย
ดูแม่แม่ชีไอ้
รีบตกใจเลยคนนี้เป็นอะไรรีบโทรไปเช็คอ่า
อะไรอาจารย์นิสาระเล่มละสามพันกว่า
อืม
แต่มามีครูที่มาเลเซีย
ก็ยังซื้อ
ก็นั่นอันนั้นก็นั่นแหละ
คนหนึ่งนะ อ่าเนี่ยวันนั้นน้องน้องสาวเขามาที่นี่เขาก็บอกอาตมาเหมือนกันนะ
ออกยูทูบออกเลย ออกยูทูบขายในยูทูบด้วย
วันไหนถ้าเห็นพี่สาวส่งอะไรมาติ๊กตองติ๊กตองแสดงว่ามันยัง
ยังมีมีหายใจอยู่
ยังยังมีลมหายใจยังนี่อยู่วันไหนเอ้ยเงียบไปทั้งวันเลยอะไรเนี่ยรีบขับรถไปดูอ้าวมันนอนโซมอยู่ตรงนั้นเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่อย่างเราอย่างเราทำมันก็มีทุนอย่างน้อยสองสามแสน
คือว่าเลขสามเนี่ยบางทีต้องหาเรื่องอะไรที่แบบว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่มัน
มันแบบว่า
แต่ไม่มีทุนทำใช่ไหม
อ่าเพราะว่า คนคนแก่คนเฒ่าเนี่ย
แพง
พอมาอายุสูงปุ๊บมันกลับมาเหมือนเด็กเลยอยากจะมีเพื่อนคุยอยากจะมีอ่าแบ่ง
ก็ขายนักเรียนไงเล่มละพันอ่ะ
ว่าอย่างนั้นนะพี่
ปันคนนั้นคนนี้อะไรตรงนั้น
แค่อันนี้คุณ ไม่ค่อยซื้อ
เห็นไหม เลขสี่เห็นไหมพอเราคุยพออะไรปุ๊บเราก็มีความสุขมีอะไรแล้วก็
อันนี้ขายทั้งหมดเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ทั้งหมดที่หลายร้อยแล้วเนี่ย
มีความอบอุ่นมีอะไรมีเพื่อนมีอะไรเนี่ยต้องต้องไปสังคมอ่ะต้องไปสังสรรค์ไป
ก็มีแต่พวกพี่ซื้อ
อืม
อ่าไปกลุ่มเนี่ยเรามานี่ปุ๊บเนี่ยฮะ สามวันหมดไปแล้วเหรอถ้าเราอยู่บ้านเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีเอ้ยเมื่อไหร่จะหมดแต่มานี่ปุ๊บฮะมันไวมากเลยอะไรตรงนั้นเนี่ยรู้สึกไหมรู้สึกไหมถ้าเราไปเวลาเราไปอยู่กับคนเยอะๆเนี่ย
เล่มแล้วไปไหนแล้วทำไมเหลือสองเล่มอ่ะ แสดงว่าอร่อยแน่เลย อร่อยของพระอาจารย์เขาซื้อให้
หมายเลขแปด ระวังโรคเครียดคิดไปเอง
อืม
บอกเลยพี่ปอเปี๊ยะเออะไรวะเปี๊ยะอะไร
เห็นไหม เลขหก ต้องออกมาเป็นจิตอาสาหรือว่าต้องดูแลต้องวางแผนอะไรดีๆนะต้องดูแลสุขภาพตัวเองเห็นไหม
ขนมเปี๊ยะ ดูหน้าตาอร่อย มันเนียน
ของเราหนึ่งห้าหกเห็นไหมหนึ่งห้าหกมันออกมาหกเนี่ยเนี่ยคนเนี่ยอายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบไปเนี่ยต้องดูแลตัวเองต้องรักตัวเองแล้วแล้วคนอื่นเนี่ยเป็นตัวรองเราต้องเอาตัวเองไว้ก่อนถ้าเราไม่แข็งแรงเราไม่ดูแลตัวเองปุ๊บเราจะไปช่วยคนอื่นไปบอกคนอื่นมันไม่ได้อ่า
เห็นไหมหนูไม่แข็งแรงหนูนวดให้พี่ไม่ได้แล้ว
สังเกต สังเกตหมอนะหมอหมอหมอยังเดินกระเพกกระเพกอยู่บอกว่าจะมารักษาจะมานวดมันจะหายหรือเปล่าอะไรนะหมอเนี่ยมันต้องแข็งแรงก่อนถึงจะไปช่วยคนอื่นรักษาคนอื่นได้ไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ถ้าหมอเจ็บป่วยอ้าปากประงับประงับจะมาคุยว่าวิธีการรักษาอย่างเงี้ยเราไม่เชื่อแล้วตัวคุณเองจะไม่รอดจะตายเมื่อไหร่มันคือมันจะสอนฉันอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมนี่แหละคือว่าไฟไหม้บ้านหมอเห็นไหมสิบเนี่ยความคิด ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย นะเลขสองอ่าระวังสายตาเนี่ยระวังมือนิดหน่อย
อืม
อืม นะหกอ่าอ่าเนี่ยสุขภาพเราบางทีอายุป่านนี้แล้วเราไม่ต้องไปตั้งหวังความหวังอะไรไว้สูงกันไปแรงเราก็มีแค่นี้ข้าวกินได้แค่นี้อะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยบางคนเนี่ยโอ้อยากจะสร้างโรงพยาบาลอยากจะทำมูลนิธิคิดอยากจะว่าบางทีกำเอ่อคือว่าจิต
กำลังไม่พอ
เกินกำลัง
จิตมันใจมันมีแต่กำลังมันไม่พอเงินไม่พอหรือว่าอะไรมันตั้งความหวังไว้สูงเกินไปอยากจะโอ้อยากจะเปลี่ยนคนทั้งโลกจะให้มันเป็นอย่างนี้จะเปลี่ยนดินทั้งประเทศหรือว่าเนี่ยมันบางทีมันเลยก็เหนื่อยอ่ะอ่านะอ่า
บารมีด้วยค่ะ
เห็นไหมเลขเจ็ดอ่าต้องเรียนรู้ดูแลสุขภาพนะรักตัวเองเยอะๆอ่าสุดท้ายไหมมา เค สิบสามแล้วอ่าถ้า เค สิบสามนี่ต้องเดินทางออกไปบ่อยๆนะของเราเนี่ยเวลามีกิจกรรมมีโครงการมีอะไรเราออกไปสังสรรค์ออกไปเที่ยวออกไปพบเนี่ยจะแข็งแรงเลข เค สิบสามคือว่าอย่าอยู่อยู่นิ่งๆต้องหาอะไรทำ หมายเลขแปดเนี่ยอย่าไปคิดมากนะนะอันนี้เจ็ดเห็นไหมของเขานี่ต้องระวังถ้ามันสังเกตคนเราเนี่ยที่ไม่แข็งแรงเพราะอะไรมันไม่มีใครอยู่คุยไม่มีอะไรปุ๊บก็คิดไปเองจินตนาไปเองมโนไปเองเครียดไปเองคิดไปเองมันก็จะทำให้เป็นโรคเลยนะโรคเครียดโรคอะไรเนี่ยโรคเครียดคนอายุ
แม่นะวิว่าพี่จะไปโรงพยาบาล
สุดท้ายสุดท้ายอะไรเลขอะไร เลขสาม ไปร้องเพลงคาราโอเกะเยอะๆไปแบ่งปัน
จ้ะ เข้าตัวเอง
อ่าอันนี้จะมาอ่าอันนี้อยากจะปลูกต้นไม้เรามาบอกว่าปลูกต้นไม้อะไรปลูกแล้วได้กินด้วยปลูกแล้วอันนี้ได้ได้ชมดอกได้ได้อะไรด้วยนะคือว่าต้องเอาไปแบ่งปันไปเจรจาไปอ่าเนี่ยคล้ายๆว่า
เปิด เปิดชมรมอ่ะเปิดชมรมแล้วก็เดี๋ยวมีคนเป็นคนเข้ามาเพราะอยากเรียน
อ่ามีชมรมอ่ามาคนคุยมาอะไรเนี่ยอ่า แต่ว่าถ้าดูองค์รวมๆเนี่ยของคุณลุงเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมไม่มีปัญหาอ่าแต่แต่เลขสามถ้าเป็นสุขภาพนี่ก็ต้องระวังเลยนะเราไปไหนไปบรรยายไปคุยไปอะไรเยอะได้ปุ๊บ เจ็บคออันนี้ต้องระวังไว้อันนี้ก็มีส่วนนะถ้าใช้เสียงเยอะใช้อะไรเยอะเป็นไม่เป็นไม่บางทีวันไหนที่ไปบรรยายไป
เป็นเถอะผมอมฟ้าทลายโจร
โอมพระนารโจรเนี่ยว่าเออเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องคอเพราะว่าถ้าเราไปบ่อยปันไปบอกไปคุยไปเลยโอ้ใช้
สมุนไพรเยอะ
energy เยอะเหมือนกันนะยิ่ง
เสียงแหบ
นี่การเรียนการสอนเนี่ยยิ่งอายุสูงเนี่ยบางทีมันต้องระวังแล้วพักผ่อนไม่พอเดินทางพูดเยอะอะไรปุ๊บเนี่ยนะโอเคจบแล้วขึ้นสามสิขึ้นมาแล้วอ่า
ครับขอบ
อะไรใครโทรมัน
ไม่มีโจ๊กเกอร์เหมือนพี่หลิง
ลัคกี้ลัคกี้เซเว่นเอ
เลย
เออไม่มี
เอ
มีโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์เลยนะ
จะไม่
แต่ไม่เนี่ย
ลัคกี้เซเว่น
ไง
ปัญหาไม่มี
เซเว่นโทรมาแหละ
เจ้าไม้ไงจะไม่จะไม่อย่างเงี้ย
ปัญหาไม่มี อ่ะอ่ะใครจะดูต่อ
ปัญหาอยู่ที่ตัวเรา
อ้าวเชิญเชิญ
อ่ะใครดูต่อเร็ว
ระวัง
อ่ะล้างไพ่เลย
เรียนรู้เลยว่า
นะพี่มองมา
โอ้อันนี้ใครเนี่ยลัคกี้ทำไมหน้าตา
ลองไป อุ้ยขอโทษจ้ะพี่ตักโดนนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาให้อย่างงี้เอา
อาจารย์อยู่
อ่ากำลัง
นมัสการค่ะพระอาจารย์ยุ่ง
ใครเอ่ยอันนี้
อันนี้
ยุ่งอยู่เหรอคะ
ใครเอ่ย
จดไว้เอาเวลาวางไพ่
อันนี้ใครเอ่ย
รับค่ะรับ
วางทีนะ
อ๋อจะมาลัคกี้ลักนึกว่าลักไหน
รับค่ะอาจารย์
ได้จ้ะ
อ่าลัคกี้เอง
อ่ะ อาจารย์ ยุ่งอยู่หรือเปล่าหนูขอสอบถามหน่อยค่ะนิดนึง
มันไม่มันต้องเป็นเรื่องงาน มันก็ต้องเป็นเรื่องงาน
อ่าได้หนึ่งนาทีพอดีกำลังสอนดูไพ่อยู่เขา
มันเฉพาะเจาะจงคนไม่ได้
อ่า
กำลังล้างไพ่อยู่
คุณแม่
เออจ้ะพี่จ้ะพี่ได้
คุณแม่เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ
อืม
อาจารย์จะช่วยได้ไหมคะ
ก็เราจัดไปเลยที่อาตมาต้องมาให้อาตมาช่วยด้วยอ่ะอาตมาอยู่ตั้งไกลเลยอ่ะเราจัดไปเลย
โอ๊ยก็ไปหาได้เชียงใหม่
ไม่เดี๋ยวอาตมาจะไปพิโลกแล้วเนี่ย อาตมาจะไป
ก็ไปหาอาจารย์โลกก็ได้
อาตมาไปพิโลกวันที่ยี่สิบนี่แหละยี่สิบเอ็ดเนี่ยอ่าไม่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 อยู่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวอยู่เชียงใหม่ประมาณก่อนถึงวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบเนี่ยอืมก็ไม่งั้นไม่งั้นก็ไปหาอาจารย์ดังๆอ่ะอาจารย์เอกฉีดทีเดียวก็หายแล้วอ่ะ
อาจารย์มาสอน ไม่ไม่พอดีแม่จะผ่าตัดนะคะก็เลยโทรมาสอบถามอาจารย์ดูถ้าไป
อ๋อเป็นอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อาจารย์แล้ว หกสิบสองแล้วค่ะ
หกสิบผมว่าไม่น่าผ่านนะที่จริงอ่ะมันเป็นทับเส้นไปจากสาเหตุอะไรล้มหรือว่าอ่าทำงานหนักหรือว่าไง
น่าจะเดินเยอะอะค่ะเป็นที่เส้นที่ห้าเป็นประสาทที่ห้า
อืม โอ้ยไม่ไม่ยังยังไม่ต้องผ่าก็ได้แล้วก็ดึงติดดึงบุโดดึงเดวจัดเคียวดึงคอไปเลยไม่ต้องห่วงหรอกอ่าแม่เราเองรักษาเองไม่ไม่ไม่เขาไม่ไปฟ้อง ไม่ไปฟ้องตำรวจมาจับหรอกอืม ถ้าจะเอามาก็เอามาได้เอามาได้แต่แต่ช่วงนี้ก็ยังติดงานอยู่นะเนี่ยยังยังจะติดสอนพรุ่งนี้อีกสามวันแล้วก็จะไปจะไปพิโลกหรือว่าถ้ามันมันไกลไปเราก็ไปแวะเจอกันที่พิโลกก็ได้
ก็เลย
ไปพักที่บ้าน
ไม่ไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะพระอาจารย์แม่หนูอยู่กรุงเทพก็เลยโทรสอบถามทุกคนนะคะ
ช่วงไหน อ๋อได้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 ก็ต้องรีบมาอย่าไม่ทิ้งไว้นานถ้าทิ้งไว้นานมันก็จะสะสม
ใช่ หมอบอกว่าถ้าทิ้งไม่นานจะเดินไม่ได้แล้วค่ะเป็นอัมพาตครึ่งซีกแล้วค่ะ
หนักนะ หมอบางทีจะไปเชื่อหมอบางทีไปกลัวเนี่ยล่าสุดเนี่ยคนคนอะไรนะคน แอล เอ ไปผ่ามาเอาไปมาผ่าเสร็จแล้วขี้ไม่ได้เยี่ยวไม่ได้ต้องสวนตะวันต้องสวนขี้สวนเยี่ยวใส่แพมเพิร์สโอ้โหสงสารมากเลยอืม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวตอนบ่ายมาจะไปเก็บของ
อืม
โอเคขอบคุณมากค่ะพระอาจารย์
อืมนะโอเคแค่นี้นะ
ก่อนเที่ยงอะเนาะ
อืม
อ๋อ
อืม
มันไปเก็บของอะ
นะอ๋อไป
แล้วไป
check out ใช่ไหม
ไปเช็คอิน
เช็ค
เช็คเอาท์เช็คเอาท์
เช็คเอาเช็คเอา
ก็เสียอีกวัน
เช็คอินสถานที่
แกน่าจะ check out ตั้งแต่ก่อนออกมานะถึงว่า
ผม เคยไปกรุงเทพทีนี้ไปถึงก็กระเป๋ากระเป๋าเยอะลง
เนาะ
ไม่สงสัย
รถไปสิบเอ็ดโมงเนาะ
ไม่ไม่แกจะไปอาบน้ำไปแต่งตัวก่อนมั้ง
ก็รีบเข้าไป
อาบน้ำอีก
อ่าอันนี้มีมีใครถามอะไรไหม
พอตอน
อ่าพี่พี่ห่วงถามเลย
อ่าแล้วก็ไปทำงานบรรยายเรียบร้อย
ถามเรื่องงาน
พอตอนเย็นมา
เรื่องงานอีกใช่ไหมโอ้
หัวลุงก็จ่าย
ไม่มีใครแอบดูความลับกลัวความลับความลับอะไรนะ
โทรมา เอ้า
ความรัก
ความลับ
ลุงลุงจะมานอนคืน
ความลับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไอ้อย่างก็แม่แม่มุนีจะถามความรัก
นี้ไง แต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ เที่ยง
เออได้ได้ได้จะได้จะได้เห็น
นี่
โอ้
เห็นมุมมองความรักบ้างไงเออ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มุนีจะแอบถามความลับเอง
อ่ะเราดูจับจบแล้วนะเดี๋ยวแถมแถมความรักแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
เอ๊ะอ่า
คนเฮามันมีความรักได้
นี่ดับไปแล้วมั้งเนี่ยดับไปเลยเนี่ย